ลุงบินตายแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ ไม่เอา ไม่น่ารัก ไม่น่ารัก เธอ เธอไม่น่ารัก ไม่น่ารัก เอาส่องมา เออ ส่องมา ไม่เป็นอะไร เพราะผมมี Lightborn ยังไงล่ะ <laughs> โอเค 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 อ่ะได้ได้ได้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by daylight นะครับ ไม่ได้ แบบว่ากลับมาเกมนี้นานมากๆนะครับ แล้วก็เราก็อยู่กับคุณเนนะครับ พี่เนของเรานะ พี่เนมิซิสนะครับ อ่า ผมไม่เคย เล่นฆาตกรออกช่องเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ perk ที่เราจะเอาไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีกั้นหน้าต่างนะ แล้วก็มี เอ่อ perk แหกขี้ตานะครับ เวลาส่องไฟฉายมาเราจะไม่ ไม่บอดหรือเปล่า รู้สึกว่าจะปรับมาใหม่แล้วก็คือเห็นออร่าของคนที่ส่องไฟใส่ตาเรานะครับ แล้วก็กระทืบไว แล้วก็แบบ เอ่อ โดน stun ไม้ก็จะทนทายาทนะครับ ก็จะหายจากอาการมึนเมาได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้จักเกมนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันในเกมดูแล้วกันนะครับว่ามันอะไรยังไงนะ เพราะว่า เดี๋ยวอธิบายมันจะยาวนานมากนะครับ แล้วพี่เนของเรานี่พร้อมรบมากนะ จริงๆเอา perk พวกนี้ไปนี่ผมไม่น่าจะเอาแบบพวกอะไรพวกนี้ไปนะครับ แต่ คือหนึ่งด้วยความชอบกับสอง หนึ่งด้วยความชอบกับสองคือ ผมมี perk แค่นี้ครับ เอาแล้วห้องอาหารที่มืดมน ห้องอาหารที่มืดมนนะครับท่านผู้ชมฮะ แล้วก็หนวดของพี่เนที่ยืดยืดเหยียดแล้วก็ยืดยาวมากเนี่ยครับ อ่า เสียดายว่าเกมนี้นี้ไม่มี ตัวละครอื่น ที่เป็นจากเรื่อง Resident Evil บ้างเลยนะครับ เราจะได้ไล่แบบไล่ล่าแบบละครหนัง แล้วผมควรเดินไหมเอ๊ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ เหมือนจะเจอลาล่าหรือเปล่า เหมือนเราจะเจอลาล่าหรือเปล่า ไปทักทายเซฮายกันหน่อยนะ จ๊ะเอ๋ตัวเธออยู่นี่กันเปล่า ไอ้ นี่ไงลาล่าครอฟ สวัสดีครับ คุณมียืดหยุ่นน่ะ เขามี balance นะเนี่ย เอาฟาดไปก่อนหนึ่งทีครับ ใช้หนวดฟาดไปก่อน ผมไอ้นี่เลย เอ้ย เอ้า ไม่พังเหรอ ต้องขั้นสองหรือเปล่า ถูกเอ้ย ไอเรากุศาไล่ เอา เอาติดเชื้อไปก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มไอครับ เริ่มไอ เริ่มมีอาการ เริ่มมีอาการ หวัดดีครับ ผม อ้าว ไม่โดน อ้าว ไม่เป็นไร ก็ชิวๆก็โอ๊ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เอาดีๆ ผมเริ่มขึ้นแล้วนะ ตอนแรกว่าจะมาชิวๆ ตอนนี้ผมจริงจัง gaming แล้วเกมเมอร์ คุณทำให้ผมต้องเล่นแบบนี้นะคุณลาล่าได้เสร็จหนึ่งเครื่องก่อนก็ได้เลย ได้เลย ผมว่าจริงแล้วนะ ได้ไม่มีไม้ไม่มีหน้าต่างผมกั้นหน้าต่างหมด ผมทำทุกอย่างผมทำทุกอย่างที่ผมทำได้ผมทำทุกอย่างที่ผมทำได้ เอาดิ ผมว่าจริง ผมจริงแล้วนะผมจริงแล้วนะ ผมจะเอาไว้ล้มเลย ลาล่าคนนี้ผมจะเอาไว้ล้มเลยเอาไว้ล้มเลยผมเอาไว้ล้มเลย มาแล้วนะ อุ้มครับ เราไม่ลีลาแล้วเราไม่รอรีเราไม่รีรอแล้วเราไม่รีซาร์ ตั้งแต่ดูคลิป Dead by จานเจมานี่ผมเริ่มติดอาการขี้โม้ใน Dead by ประจำ Dead by แล้วเนี่ยนะ มา เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเนี่ย ทืบเครื่องเลยดิ นะครับ โอ้โหเพียบเลย เอาดีๆขอดีๆ ขอสักทีหนึ่งโอ้ยไม่โดน แหมถ้าหนวดมันเลี้ยวได้นะคุณ ถ้าหนวดผมมันเลี้ยวได้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าความจริงมันเป็นอย่างไร ใช่ไหมเธอเอ้า ผมว่าเกมมันบั๊กว่ะท่านผู้ชมผมว่าเกมมันบั๊กว่ะเนี่ย ผมว่าเกมมันบั๊กผมว่าเกมมันบั๊ก ผมว่าเกมมันบั๊กผมว่าเกมผมว่าเกมมันบั๊กผมว่าเกมมันบั๊ก ผมเริ่มไม่โอเคละ เอาดีๆ <laughs> ทำไมต้องเอาดีๆด้วยผมไม่เข้าใจ <laughs> ดีทุกเกม อ้าวเรียบร้อยซอมบี้ <laughs> เอาดีๆซอมบี้ที่รัก โอ้ทำงานดีมาก ตั้งแต่เราซื้อนายมานะเนมิซิส นายซอมบี้ลูกน้องนายก็ทำงานดีก็ตอนนี้แหละ <laughs> กระทืบเครื่อง แหมเกมนี้จะไม่ได้เก็บสีก็ยังไงอยู่นะ ขอนิดนึงนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ เนียหนอ สายเนียหนอมีคนไปช่วยแล้วนะ ไม่น่าจะนะซอมบี้ก็ เครื่องนี้เขาปั่นไป เดี๋ยวไปไล่ดีกว่า สวัสดีครับตัวเธอหวัดดีอ้าว ผมเล็งไม่ดีอ่ะท่านผู้ชม เหมือนผมเห็นนะเหมือนผมเห็นบิวนะชกเลยชกเลย ชกเลยเต็มหมัดไปดิ เต็มหมัดไปดิ เอาเต็มหมัดไปดิ ขึ้นครับขึ้น ผมฟาดผมฟาดแล้วผมฟาด ผมใช้หมดอะ โซ่แส้กุญแจมือ มัดเท้าเข่าศอกผมใช้หมดตอนเนี้ย อ่ะผมข้ามผมผมข้ามตามผมข้ามตามผมไม่ ผมไม่อีโคคาอยู่แล้ว <laughs> เอาดิ เอาผมไล่มันเลย ผมไล่มันเลย แล้วผมดึงหนวดมา แล้วผมฟาดลงไป แล้วผมแขวนเลย ผมจับแล้วผมแขวนเลย นะครับ คุณเลส ผมจับแล้วผมแขวนเลย แขวนสามแล้วนะ ถ้าแขวนครบสิบสองครั้งสิบสองคนก็ เอ้ย แขวนครบสิบสองครั้ง ครบสี่คนก็ ไปหวัน คืนนี้ผมเพิ่งนวดไปนี่ ผมนวดไปแล้วอ่ะ ผมแกล้งเดินมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยครับ อ่ะไปแล้วนะครับ เอ้ย มันยังไงวะเนี่ยคนนี้เนี่ย นี่ไง อ้าว งงงงลุงบิน งง งงดี งงอะไรครับ ยืนงงเชียร์ สงสัยสั่งแกร็บอยู่ สั่งอาหาร สั่งไลน์แมน สั่งฟู้ดแพนด้า สั่งเดลิเวอรี่ร้านไหนก็ได้ที่อยู่ในใจคุณ ลาล่าคอฟ ผมจำได้นะ ลาล่าคอฟ ผม cast เกมคุณยังไม่จบเลยเนี่ย ตอนนี้เนี่ย <laughs> ผมค้างคุณอยู่ที่ อี พี หกได้มั้งเนี่ย เอาดีๆ เฮ้ยมันเดินเร็วเหรอ เฮ้ยทำไมเดินเร็วขนาดนั้นน่ะ เอ้ย อ้าว หายไปแล้ว ไปอยู่ข้างล่างได้ไงวะเนี่ยงง อ้าว <laughs> อะไรอะ อะไรล่ะ ไม่เห็นต้องน้อยใจขนาดนั้นเลยนี่ เอาลุงบิน อุ้ยน่าเอ็นดูมากเลยแต่ละคนตายแล้ว ผมไม่กล้าแขวนเลยเนี่ย ใจอ่อนอีกแล้วเล่นอะไรกันเนี่ยเพื่อน อุ้ยใจอ่อนว่ะ คือถ้าเจอแบบนี้ผมรู้สึกเลยเลยว่าเซอร์เขาเล่นกันไม่ค่อยเป็นอ่ะ เขาเล่นกันแบบมือใหม่หัดเล่นอ่ะ หรือว่าผมควรปล่อยวะเอาดีๆ เอาผมจะจำไว้นะครับ ใครเฟสสองแล้วผมปล่อยแล้วกัน แหม่เป็นฆาตกรที่ใจดีที่สุดในโลกแล้ววะเนี่ย เอาไซเบอร์วอร์ดนะครับพวกนี้ ตัวเธอ <laughs> อุ้ยเอ็นดูแต่ละคน ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย เกมนี้ผมว่าจะมาตึงสักหน่อยเนี่ย เอาจริงๆแขวนได้หลายคนแล้วเนี่ย ถ้าไม่ติดเล่นอ่ะนะ โดนไปดิ นั่นไง เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด คนนี้โดนไปกี่เฟสละ แต่ผมจำได้ว่ายังไม่มีใครเฟสสองทีนะครับ ผมแขวนไปก่อนแล้วกันนะ เอาแบบว่า win-win แล้วกันนะ ผมได้แต้มคุณได้แต้มทุกคนได้แต้มทุกคนได้ดาวนะ <laughs> ยังไม่ตายโอเคเฟสสองนะครับ เหลือคุณยุติธรรมกับ ลุงบินอยู่บนอ่ะเหลือคุณยุติธรรมกับไอ เอ่อ คุณเลสคุณเลสที่เป็น อ้าวบินลุงบิน ทำไมวิ่งตรงนี้อ่ะผมขอแขวนคุณหน่อยได้ปะสักรอบหนึ่ง แขวนคุณสักรอบหนึ่งอ่ะแขวนรอบเดียว โหลงมาตรงนี้เหรอ อ่ะยังไงต่อ อ้าวผมข้ามตามเลยผมมีข้ามเร็วอยู่ผมไม่แคร์นะ แล้วผมใช้หนวดไง ผมขอแขวนก่อนนะ เหมือนลาล่าคอฟคนที่ชื่อจัสตินนี่ผมยังไม่เคยแขวนเขาเลยว่ะ ใช่คนนี้ปะ ลุงบินตายแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ไม่เอาไม่น่ารักไม่น่ารักเธอเธอไม่น่ารักไม่น่ารักไม่น่ารัก เธอไม่น่ารักเธอทำแบบนี้ได้ยังไง ไม่เอ็นดู เฉยเลยคนนั้นเราไม่แขวนนะครับเพราะว่าเขาใกล้ตายแล้ว ผมใช้หนวดฟาดผมใช้หนวดฟาด สงสารลุงบินว่ะไม่เอาเดี๋ยวา <laughs> ใจอ่อนอีกแล้วอ่ะแม่งเอ้ย ผมต้องตามหาคนที่ชื่อจัสติสให้ได้ผมต้องแขวนคนนั้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่เออใช่ ไม่ใช่คนนี้ อยู่ไหนวะ เนียนจังเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ที่ตรงนั้นมีซอมบี้เดินไปอยู่แห่อยู่ อ่าเจอละเจอละเนียนมากใช่ไหมเธอ ฮะเนียนมากเหรอเอาดีๆเพื่อนทำไมเราเนียนเราทำไมเราเป็นคนเนียนอย่างเอ้ย เราเป็นคนอ้าวว้าวว้าว เราเป็นคนเนียนเราเป็นคนเนียนอย่างนั้นนะเธอ ลาล่าลาล่าลาล่าไม่ดูหลังเลยเอาหนวดฟาดไปยับยับหนวดฟาดยับยับโอ้โหผมเอาหนวดรีบเอาหนวดลงเกินอ่ะ ผมรีบเอาหนวดลงเกินไป ผมฟาดเลยโอ้โหโคตรยาวแปดเมตรเอาดีๆ ผมขึ้นเลย ผมขึ้นเลย เฮ้ยไม่เอานะ ไม่ต้องช่วยเพื่อนขนาดนั้นเลยนี่เธอไม่น่ารักไม่น่ารักลา ว่าจะแขวนสักหน่อยเอาอีกแล้วเหรอ นี่เอายังไงฮะเพื่อนนายอ่ะชอบปลดตะขอเราไปตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย เออซอมบี้ซอมบี้เออเข้า สวัสดีครับลุงบินสวัสดีไม่รีบปั่นไฟเหรอครับ ไม่เป็นรีบปั่นไฟเหรอ เล่นอะไรเนี่ยอ่ะมาแล้วอ่ะแขวน <laughs> มาก็แขวน ถ้ามาแล้วก็แขวนอันหนึ่งครั้ง อ่าคนนี้ยังไม่ได้นะครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ลุงบิน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหเพื่อนปล่อยแล้วน่ะ ผมมือใหม่กันทั้งนั้นเลยครับ นี่ตั้งชื่อคลิปซีรีส์ดีว่าอะไรเดี๋ยวนะ เอาไปปั่นไฟไปปั่นไฟเอออ่าไม่ไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วอ่าโอเคโอเค อ่าไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วอ่า ระวังซอมบี้ด้วยแล้วกันนะแถวนี้มันดุ อ่าโอเคโอเคโอเค อันเนี้ย ปั่นไฟปั่นไฟ แต่ผมช่วยผมช่วย จัดการพวกซอมบี้ให้ ปั่นไฟปั่นไฟ เร็วๆนี่ปั่นไฟ ดีมากดีมาก อยู่ด้วย ปั่นไฟ ไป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 ปั่น ไออยู่นั่นแหละเป็นโควิดหรือไง โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เซเวลนะครับเปิดประตูเอ๊ะปั่นไฟเสร็จกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งลาเพื่อนๆกันนะครับ ผมจะเสแสร้งแกล้งทำเป็นว่าผมไม่เอาอะไรนะ แต่จริงผมจะฟาดให้เขาล้มนะครับ ไปไปไปรีบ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 ไป รีบไปเอาให้ล้มหนึ่งครั้งก่อน เอาให้ล้มหนึ่งครั้งก่อน เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาเพื่อน เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วย อ่ะแล้วไง เอาไปได้นะพยาบาลอ่ะไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันเพื่อน ได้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 ถือว่าเจ้ากันถือว่าเจ้ากันถือว่าเจ้ากัน <laughs> ตลกเลยอะ เอ็นดูอ่ะท่านผู้ชมผมผมคิวไม่ลงอ่ะเจออย่างนี้ผมคิวไม่ลงอ่ะ ถือว่า เราก็ปั๊มแต้มของเราไปนะฮะเอ้าเราไม่ขึ้นนี่เราไม่ได้แต้มอ่ะ <laughs> เราไม่ได้แต้มเดี๋ยวเอาดีๆ นี่ครับก็จีจีครับนะชอชอชอเชยเฉยไม่ใช่ จีจีนะครับก็ นะ ถือว่าให้เขาฟาร์มแต้มกันผมก็ได้แต้มนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไม่อิ่มใจอยู่แล้วแหละไม่อิ่มหนำสำราญนะเดี๋ยวไปต่อเกมที่สองดีกว่าท่านผู้ชมฮะ เอาละครับผมมากันเกมที่สองฮะที่อยู่อาศัยของครอบครัวนะครับ ความหมายคืออะไร ก็เดี๋ยวเกมนี้นะครับ ผมอยากเก็บ นะ คือเกมนี้เนี่ยผมเจอจุติร้อยหนึ่งคนนะครับคนนั้นก็เป็นรีเบคก้านะ คนที่ชื่อว่า เค หนึ่ง เค หนึ่ง เอ็กซ์ ซี พี นะครับชื่อแต่ละคนนี้ ตั้งแปลกๆกันทั้งนั้นเลยเอาดีๆอ้าวเธอทำอะไรนี่ไงจุติร้อยคนนี้เลยครับคนนี้เลยครับผมเจอแล้วคนที่ใช่ ดูเหมือนเธอว่าเธอคนนี้แหละครับคือคนที่ใช่สำหรับผมนะ เดี๋ยวก็มาเอ้ยอ้าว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 เล่นเล่นตัวซะด้วยเว้ยเฮ้ย เล่นตัวซะด้วยคนนี้เล่นตัวเล่นตัวซะด้วยเล่นตัวซะด้วย <laughs> โดนไปก่อนนะครับ เอาให้ล้มเลยนะผมจะเอาให้คนนี้ล้มเลยนะเจอแล้วเจอแล้วปั่นไฟอยู่นะปั่นไฟอยู่นะ แต่ผมไม่แคร์ผมไม่แคร์ผมฟาดแล้วผมฟาด เฮ้ย ปั่นไฟไม่สนโลกปั่นไฟไม่สนโลกเอาเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาเอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไปเอ้ยเอ้ยทำอะไรไม่ดีไม่ดี <laughs> ไม่ดี <laughs> ช่วงนี้เจอคนแปลกๆกันเนี่ยเฮ้ยอะไรทะลึ่ง อ่ะได้ดิอ่ะผมวางเลยผมวางเลยทำอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ คุณต้องการแบบนี้อะไรจากผมคุณต้องการอะไรจากผมแบบนี้ เอาได้ดิ หลอกไฟครับ หลอกไฟ อ่ะหลอกไฟอ่ะหลอกอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยติดคือ ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาเลย ย้อนกลับมาเลย คานไปสักไกลเลยนะเธอ ผมทืบก่อน ผมปล่อยแห้งก็ได้ผมไม่ซีเรียส ผมปล่อยแห้งได้ ผมไม่แคร์อยู่แล้ว ไหนปั่นดีหรือเปล่า อ้าวมีการใช้ยาเกิดขึ้นนะฮะ มีคนใช้ยา รู้ไหมว่าใช้ยามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนะ ก็เจ็บอยู่ไง มันชีวิตมันก็ต้องวิ่งไงคนมันเจ็บอยู่เอาข้ามมาหลอกไฟ ซอมบี้ครับ หนวดยาวๆของพี่ หนวดยาวๆของพี่เอ้ยเจอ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  เจอ เอาสวัสดีครับเอด้าเอาสวัสดีครับเดาไว้ปาสักทีหนึ่งก่อน เอด้าไปไหน สวัสดีครับเอด้า เอด้าอยู่ไหนเอด้าวิ่งอ้อมเลยเว้ยเฮ้ย เดาไว้เดาไว้วิ่งตัดตรงนี้ทำไมเนี่ยจะไล่เอด้า สวัสดีครับสวัสดีครับผมลุงหนวด <laughs> เฮ้ย เล่นให้มันจริงจังกันหน่อยดิ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะข้ามไปข้ามไปอ่ะผมรอฟาดตรงนี้เลยละกัน ขั้นสามแล้วเว้ย เฮ้ยให้ผมแขวนเอาโหวิ่งกันอื้อเลย ก่อนนั้นนี้ไม่เห็นตึงแบบนี้เอ้ยแบบนี้มันไม่ได้ตึงอะไรเท่าไหร่เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว ขอฟาดหน่อยด้า ขอฟาดหน่อยครับคุณเธอเอ้ย ขอแขวนหน่อยนะขอแขวนหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไม่ได้แขวนนะครับ ผมควรคิวดีไหมเจอเจอเซอร์เวอร์เอ่อ เซอร์ไวเวอร์ เจอเซอร์เล่นแบบนี้นี่คือผมใจอ่อนอีกแล้วอ่ะเนี่ยจุติหนึ่งร้อยนะครับคนนี้จุติหนึ่งร้อยนะครับ ผมฟาดไม่โดนเองอ่ะ จุติร้อยหนึ่ง อ้าวแล้ววิ่งสวนกันอย่างนี้อีกแล้ว เอ้ยโดนไปดิ อยู่ไหน ผมไล่คนนี้ดีกว่า สวัสดีครับพี่น้องเอาไปไหนละ ไฟยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยนะเพื่อน <laughs> คนที่เป็นเอด้านี่เราแขวนไปแล้วนะรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกัน ใครบอกให้ ฮิลลิ่งอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย อืม ผมฆ่าไม่ลงเลยอ่ะเอาดีๆ อ้าว แล้วมาดูแล้วดูเขาเล่นดิท่านผู้ชมแล้วผมจะฆ่าเขาได้ยังไงอ่ะ ไปทำความเข้าใจกับเกมก่อนก็ได้เพื่อน <laughs> โหผมไล่จุติร้อยดีกว่ารีเบคก้าอยู่ไหนวะ สวัสดีครับอ่าเจอ เจอตัวเด่น อ่างงงงโดนหลอกไฟดิโดนหลอกไฟโดนหลอกไฟ เกือบแห้งอ่ะคนนี้ เลือดนี่ครึ่งหลอดแล้วนะเลือดแบบ เลือดจะหมดตัวแล้วเนี่ย เดวิดคิง จำปวดตะขอ แขวนหน่อย เอดารีเบคก้านะครับสองคนโดนแขวนคนละหนึ่งเฟส ผมเห็นนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะผมเห็นนะ ทืบก่อน ผมทืบก่อน เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะได้ยินสวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ <laughs> ขอแขวนหน่อยนะ ผมคนละเฟสไปก่อนละกัน เหลือเอาไว้ครับ เหลือเอาไว้เหลือเอาไว้ ผมบอกเลยว่าเหลือแค่ดาวไว้นี่ก็สบายสบายถั่ว อยู่ไหนวะ เดาไว้เล่นแปลกเล่นแบบเล่นไม่สนโลกไม่สนแคร์ไม่แคร์ฆาตกรเลยอะไม่แยแสเลย ทำอะไรกันเพื่อน จะเอ๋ สวัสดีครับนี่ไงเจอแล้วดาไว้ แล้วเราก็เดินอย่างนี้อ่ะถือว่าให้เรียนรู้นะดาไว้ เวลาที่นายแบบ ไปเจอฆาตกรข้างนอกเขาไม่ได้ใจดีแบบนี้นะเว้ยเอาดีๆ ใช่ไหมรีเบคก้า <laughs> อ่ะถือว่าเป็นบทเรียนนะถ้านายเล่นอย่างนี้วิ่งแบบนี้เนี่ยนายโดนแขวนได้เลยนะจะส่องไฟเปล่า แล้วเราแบบเราเล่นดนตรีต่อหน้าอีกแล้วอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะไม่เข้าใจ โอเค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 อ่ะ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 อยากส่องไฟใช่ไหม อ่ะส่องเลยอ่ะส่องเลยอ่ะส่อง โอเคเออเอาส่องมา เออส่องมา ไม่เป็นอะไรเพราะผมมี Lightborn ยังไงล่ะ <laughs> เพราะผมมี Lightborn ยังไงเล่า ไม่รู้เรื่องอัศเลยเนี่ยคือเรา อ่ะ เสาอยู่ไหนเนี่ยผมให้ดิ้นตั้งนานแล้วเนี่ย นี่ผมให้โอกาสสุดๆเลยเนี่ยดาไว้ อ่ะถือว่าให้ได้เรียนรู้นะดาไว้ อ่ะ นี่เวลาโดนแขวนเราก็จะโดนแบบนี้นะ แต่ผมคิดว่าคงไม่สองเฟสแล้วแหละ นะครับเพื่อน กระทืบก่อน อ่ะ ไปปั่นไฟ ปั่นไฟเลย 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 มีใครจะมาช่วยปะ <laughs> ไม่อยากแกล้งแล้วอ่ะ เชี่ยเอ้ยเล่นไม่ลง แล้วท่านผู้ชมก็ดูดิคือเซอร์เล่นกันอย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมฆ่าลงจริงๆเหรอฆ่าไม่ลงนะเว้ย โอ้ฆ่าไม่ลงนะเว้ย เนี่ยดูดิ ไปปั่นไฟไปปั่นไฟ ปั่นไฟ ไปปั่นไฟ โอเค ดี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  อ่ะดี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  ดี ทำดีมากทำดีมาก เนี่ยดูแต่ไว้เลย ดูดิ เล่นอะไรอ่ะเพื่อน เอาไว้ นายโอเคไหมเนี่ย <laughs> แกล้งหน่อยไว้ดีกว่า วิ่งไล่แล้วนะ เอออะอะวิ่งไป วิ่งไป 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 วิ่งวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิอะยังไงยังไงเก่งสักหน่อยวะเก่งว่าตีไม่โดนแล้วกันนะ อุ้ยโดนด้วย <laughs> ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเอ่อผู้รอดชีวิตนะครับปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยทั้งห้าเครื่องแล้วนะ มันต้องมีสักคนเหรอวะ เดวิดคิงเอ้ยมีซอมบี้นะ <laughs> เชี่ยเอ้ยเอ้ยเจอแล้วเอด้าเฮ้ยคุณต้องติดเชื้อผมเอด้าก่อนคุณออกไปคุณต้องโดนเชื้อผมผมจะแพร่เชื้อให้คุณผมจะแพร่เชื้อให้คุณผมจะแพร่เชื้อให้คุณเอด้าผมจะแพร่เชื้อให้คุณผมจะแพร่เชื้อให้คุณ นี่ไงนี่ไงโดนเชื้อผมไปโดนเชื้อผมไป ขอหนวดอีกสักทีขอหนวดอีกสักรอบนึงอีกสักรอบอีกสักรอบนึง <laughs> โดนเดวิดคิงเฉยเลย เอด้ามานี่เออโดนดิ อ่ะเปิดดิ เปิดเลยผมพอใจแล้วตอนนี้ เอด้าอยู่ไหน ผมไล่เอด้าดีกว่า เอด้าสวัสดีครับ เอด้าสวัสดีครับ เอด้า <laughs> ไม่ได้เจอทั้งเกมเลยเนี่ย อ่ะ นี่ไงคนละทีสองที จัมโบ้เออคานไป คานไปซะ นี่คานกันไป <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> คานไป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  ไม่อยากกลับเหรอ ไม่กลับเหรอ ไม่เอาเหรอเอาไม่ได้ดีไม่ออกเกมก็ได้ดีไม่ออกเกมอ่ะหยอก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 อ่ะหยอกหยอก แกล้งเล่นเฉยๆแกล้งเล่นเฉยๆ ไปไปออกไปได้ละออกไปได้ละ ออกไปได้ละไป คนนี้จุติร้อยนะครับรีเบคก้า ไม่ออก อ่าไม่ออกก็อีกรอบนึงแล้วกันเอาไว้เสียวเล่น ชอบอะไรที่มันเสียวๆเล่นๆได้ดิ ได้ดิ ไปเปล่า ไปเปล่า เอาเปล่า เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอาดีๆนี่ปล่อยเลนเนี่ย เอ้ยเราต้องมีแบบชีวิตรอดหน่อยดิต้องดิ้นหน่อยดิ เออ เราต้องแบบอยากที่จะมีชีวิตคนเราเกิดมาเราต้องอยากที่จะมีชีวิต ไปได้ละ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน หนวดฟาดเอา สั่งสั่งสอน นี่ไง ไป <laughs> ยังไม่ยอมออกดิ <laughs> ทำไมอ่ะปกติเขาต้องหนีฆาตกรกันนี่อยากอยู่กับฆาตกรบ้างหรือเปล่า
Pick up the phone.